สวัสดีครับ ผมป๋อมครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องแผงประตู DMAX นะครับ ว่าแผงประตู DMAX ตั้งแต่ปี 02 ถึงปี 11 มีกี่สีกี่แบบผ้ากี่ลาย มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับผม จากแผงประตู DMAX นะครับ ที่ผม ไล่ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะครับ ว่ามีกี่สี กี่บาน กี่แบบ มีลายอะไรบ้าง และใช้ในปีไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากบานแรกก่อนเลยนะครับ แผงตัวนี้นะครับ ตัวแผงประตูนะครับ เป็นสีเทานะครับ ผ้าเขาเรียกผ้าออกลายสก๊อตนะครับ เห็นไหมครับ ผ้าออกลายสก๊อต พื้นสีเทานะครับ แผงประตูตัวนี้จะอยู่ใน DMAX นะครับ ปี 02 04 นะครับ ก็คือเครื่อง Direct นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 02 ถึง 04 เครื่อง 2005 3000 ก็จะเป็นแผงประตูตัวนี้นะครับ ถัดมาอีกนะครับ ตัวแผงก็ยังเป็นสีเทาเหมือนเดิมนะครับ แต่ผ้าเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวผ้าจะเปลี่ยนไปแล้ว ผ้าตัวนี้ ศัพท์ของนักเล่นรถเขาเรียกว่าผ้าลายแมงลัก เห็นไหมครับ จะเป็นจุดๆคล้ายๆกับแมงลัก แผงประตูตัวนี้จะอยู่ในรถ DMAX นะครับ ปี 0506 หรือเขาเรียกว่าคอมมันเร็วตัวแรกนะครับ แต่ปี 05 ก็ยังมีเครื่อง Direct อยู่นะ ก็ยังใช้ผ้าตัวนี้ด้วย เขาเรียกเป็น Direct ตัวสุดท้าย นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นแผงตัวแผงจะเป็นสีดำแล้วนะ เปรียบเทียบเห็นชัดๆเห็นสีไหมครับ ด้านซ้ายมือที่เป็น 0506 จะเป็นสีเทา ด้านนี้ 07 จะเป็นสีดำ สีดำเนี่ยนะครับ จะเริ่มใช้ตั้งแต่ปี 07 ถึงปี 11 นะครับ แต่ว่าแผงประตูเนี่ยครับ จะเปลี่ยนตัวผ้านะครับ ทุกปีหรือ 2 ปีนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าขาว เป็นลายจุดนะครับ ตัวนี้ จะมีตั้งแต่ปี 07 ปี 08 นะครับ 08 ถ้าเป็น ตัวสูงก็จะเป็นผ้าสีดำจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแต่เอาง่ายๆปี 07 08 แผงเป็นสีดำผ้าเริ่มเป็นสีขาวแล้ว นะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็นแผงประตูตัวท็อปนะครับ ปี 08 ปลายๆนะครับ 09 10 11 ก็ยังใช้ตัวนี้ ในบางรุ่นนะครับสังเกตได้นะครับตัว แผงประตูสีดำนะครับผ้าจะเป็นสีดำแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงที่ลำโพงจะมีครอบโครเมียมแล้ว ตัวนี้ใช้อย่างเป็นทางการนะผมใช้ว่าเป็นทางการเริ่มปี 09 10 และก็ 11 จะเป็นแผงประตูผ้าตัวนี้แล้วก็มีครอบโครเมียมด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มาถึงแผงประตูรองสุดท้ายนะครับใช้คำว่ารองสุดท้ายของ DMAX นะครับแผงประตูตัวนี้จะเป็นสี ไข่ไก่ดีกว่าเนาะทีมไข่ไก่ นะครับ ทีมไข่ไก่ทั้งหมดเลยแผงประตูตัวนี้จะอยู่ใน DMAX รุ่น 4 ประตูและ m ิ 7 ตัวปี 11 ไปแล้วนะครับหมายถึงว่านี่คือปีสุดท้ายแล้ว นะครับ ปี 11 แล้ว คือตัวท็อป 4 ประตูหรือ m ิ 7 จะใช้แผงตัวนี้นะ ดูตัวสีของแผงประตูและก็ตัว บุ ที่เป็นหนังลายให้ดีนะ จะต่างกับของเชฟโรเลตนะครับดูให้ดี นะครับ ถ้าเป็นของอีซูซุเนี่ย ดูเนื้องานด้วยจะสวยกว่าของเชฟโรเลตในความคิดของผมนะผมย้ำนะ ผมบอกไปก่อนเลย เพราะผมมีแต่แผงประตูของ DMAX เท่านั้นของเชฟโรเลตผมจะไม่เก็บเพราะว่าของ DMAX สวยกว่าในความคิดผมย้ำนะครับสรุปง่ายๆก็คือตัวนี้ อยู่ใน 4 ประตู และ m ิ 7 ปี 11 นะครับ เอาละครับมาถึงแผงประตูตัวสุดท้ายของ Isuzu DMAX ของเรากันนะครับ แผงตัวนี้เป็นผ้าสีแดง ตัวแผงเป็นสีดำนะครับ มีโครเมียมที่ขอบลำโพง เห็นไหมครับ สรุปง่ายๆนะครับ แผงตัวนี้อยู่ใน Isuzu DMAX X Series P11 นะครับ เห็นไหมครับ แผงประตู DMAX มีทั้งหมดกี่แบบกี่สีก็ตามที่ผมได้พูดไปเนาะเพื่อนๆจะได้ดูได้ว่าแผงประตูของ DMAX ทั้งหมดเนี่ย มีกี่สี DMAX เริ่มผลิตรถออกมาขายนะครับ ตั้งแต่ปี 02 ถึงปลายปี 11 ต้นปี 12 นะครับ แผงประตูทั้งหมดที่มีก็คือตามที่ผม ได้ให้เพื่อนๆดูกันทั้งหมดว่ามีกี่สีผ้ากี่แบบมีอะไรกันบ้าง มีเท่านี้เลยครับ ของ DMAX นะ ผมได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆดูกันทั้งหมดแล้วว่ามีกี่รุ่นกี่สีกี่แบบกี่ลายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ขับ DMAX ว่าจะได้เลือกซื้อแผงประตู DMAX มาใส่ให้ตรงรุ่นตรงปี หรือ จะเป็นการซื้อรถมือสองก็จะได้ดูว่าถ้ารถปี 08 แผงประตูต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ